ชิ้นนี้ อันนี้ how size?
คือลูกตาเขา
โอ้ นี่ใหญ่มากเลย
24 इन्च
This service number one.
20 इन्च दइ।
This
थ्व ब्लेड जिगु 18-20 इन्च।
ความยาวจากด้ามตรงเนี้ยถึงนี้ประมาณ 20 นิ้ว 20 อินช์
อิง อิง อิงก็นิ้ว อิง อิงนิ้ว
นิ้ว นิ้ว
โอเค
ไม่ใช่เซน อันนี้ 15 เซนใช่ป่ะ
20 inch.
15 เซน 30 เซน
เล่มนี้เป็น
18। Service number 1.
Service number 1 นี่แหละ นี่ อันนี้คือ service number 1
โอ้ ทั้งหมดเลย
18.
เมื่อกี้นี้คือด้ามนะคะ เฉพาะด้ามนี้อยู่ที่ 21 นิ้ว
25 इन्च।
ตัวตกประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 25 นิ้ว
25 นิ้วทั้งหมดเลย รุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้ประมาณ 18
Buffalo
Buffalo hide.
Buffalo
Buffalo leather.
นี่ก็จะเป็นแบบดูแอนติคนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลงในคลิปก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับสาวกที่เป็นคุคุริหรือว่ากุรข่านะคะ สำหรับเล่มนี้ก็เดี๋ยวถ้าจะนำกลับก็อาจจะต้องมีทำเอกสารนะคะ ก็สามารถนำกลับเข้าไปได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวดูท่านใดที่แบบสนใจจริงๆนะคะ อันนี้ โอ้ นี่คือแบบหนามาก เท่าไหร่นะ
लगभग
30 30 30 40 43 เซน
43 เซน เซน ไม่ใช่อินช์ Leather อ๋อ wood wood อันนี้เป็นไม้
16 นิ้ว
โอ้ นี่ดูแบบว่าดูแบบคลาสสิกดีนะคะ เป็นไม้ แล้วมีลูกมีดด้วย
थुके थ्व रबर तयेमाल कि थें जुइ?
โอ้ แจ๋ว
อันนี้เป็นไม้เลย
ไม้ ขอเปิดลูกมีดนิดนึงค่ะ โอ้ นี่รุ่นนี้ก็สวยนะคะ รุ่นนี้เคยนำเข้ามาแล้ว
นี่ก็มีขึ้นสนิมอยู่บ้าง เดี๋ยวก็ทำความสะอาด
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะทำ cleansing
One is sharpener, one is skinning knife.
อุ้ย สวยอ่ะ อันนี้มีดเล็กก็ยังดู
That's the sharp.
มี อันนี้เป็นลูกมีด
Sharpener เท่าไหร่
थ्व sharpener व skinning knife.
คืออะไร
เลย
Skinning यो छाला छाला निकाले हो, त्यो चाहिँ sharpener हो।
อันนี้เขา
ลับ เอาไว้ลับมีด เออ
This one is
อ๋อ I see. มีดเล็ก ลูกมีดไว้ใช้ลับมีด มีดใหญ่ อันนี้ไว้ใช้อรรถประโยชน์
ตัดพวก
อรรถประโยชน์ สวย